สวัสดีครับ สวัสดีคนดูผู้ที่มี ใจรักสีเขียวหัวใจเดียวกัน <laughs> สวัสดีครับ อยู่กับหลุนชูโชคคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาอัปเดตครับสำหรับงานฉาบปูน นะครับผมก่อเสร็จแล้วเริ่มฉาบแล้ว1แผง เนาะครับนี่แผงนี้เลย นี่แผงนี้เลย แผงด้านข้างทางทิศตะวันตกนะครับผมแผงนี้เป็นแผงที่รับความร้อนหลายที่สุดนะครับ เพราะว่าอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนี่ ตะวันตกอยู่นี่ ส่องเขาเต็มๆเลยเนาะช่างกันได้ทำการฉาบไปแล้ว ขอผิดพลาดมื้อนี้คือช่างเพิ่นบ่ได้ ร่อน เห็นบ่ บ่ได้ร่อนทรายนะครับผมคิดเอาเป็นทรายละเอียดแล้วหินเต็มเลยบัดนี้ ทาสีมาก็สิบันเทิงได้จักหน่อยนะครับใกล้หน้าคนพร้อมแล้วนี่ก็เลยเห็นง่าย นะครับถ้าไปดังอยู่เทิงๆก็อาจจะบ่เป็นหยังแต่ว่าตัวนี้ใกล้หน้าคน หน่อยหนึ่ง โอ้คันได้เสาะร่องคือสิงามเนาะ เสาะร่องไว้ตัดเส้น ตัวนี้งานฉาบเนาะครับเนาะวันนี้ฉาบได้1แผงนะครับ1แผงแล้วก็ด้านในเพิ่นได้ทำการฝังบล็อกนะครับนี่ฝังบล็อกแบบนี้ บล็อกไฟนะครับตัวอันนี้นะบล็อกฝังบล็อกไฟบล็อกฝังตัวนี้ทะลุกันครับก็ฟัง เป็นสวิตช์ปิดเปิดนี่ฝังทะลุกันแล้วก็ ปิดปูนขึ้นไป ฟืบขึ้นไปหาบล็อกข้างบนตัวนี้เป็นงานไฟนะครับผมงานไฟก็เดินไปแล้วส่วนหนึ่ง นะครับอย่างเช่นบล็อกนี้ ฟึบปื๊ด ขึ้นไปพุ่นเห็นปะ นี่คืองานเดินไฟอันนี้เขาเรียกว่าเดินไฟแบบฝังท่อนะครับผมแบบฝังท่อมันก็จะมีแบบท่อลอยนะครับผมด้านนอกเป็นท่อลอยที่เราเห็น นี่ตัวนี้เป็นท่อลอยครับ เดินโชว์ เขาโค้งเขาเหลี่ยมเขามุมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของตู้คอน sumer คลิปที่แล้วผนังตัวนี้ยังก่อพ่นได้เสร็จนะครับผนังนี้ยังก่อพ่นได้เสร็จนะครับอันนี้ก่อเสร็จแล้วขึ้นไปชนข้างบนเรียบร้อยแล้วเห็นบ่ งานไฟก็เดินไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นตำแหน่งตู้คอน sumer หรือว่าตู้ควบคุมนะครับผม ตู้ควบคุมแผงวงจรทั้งหมดนะครับ ปลั๊กไฟจะมีหลายความสูงนะครับผมอย่างเช่นมาตรฐานนะครับมาตรฐานงานไฟฟ้าความสูงของตู้คอน sumer จะอยู่ประมาณ1.70 เมตรเนาะคนที่สูงประมาณ150ก็สามารถปิดเปิดสวิตช์ได้สิประมาณนี้ นะครับกันยกไว้สูงในจักหน่อยแล้วก็ข้างล่างความสูงของปลั๊กนะครับจะอยู่45เซนจากพื้นขึ้นมาถึงกลางปลั๊กหรือว่าถึงท้ายปลั๊กก็ได้นะครับอยู่ประมาณ 40-45 เซนนี่คือขนาดมาตรฐาน เนาะตัวนี้เป็นหยังผมคือดึงขึ้นมาไว้ประมาณ90เซนนะครับตรงนี้ผมจะทำเป็น โต๊ะนั่งทำงานนะครับผมเป็นโต๊ะนั่งทำงาน โต๊ะนั่งทำงานความสูงของโต๊ะมันอยู่ประมาณ80-90 เซนนะครับมันก็สิเสียบปลั๊กพอดีนะครับตัวนี้เหมือนปลั๊กจะวางอยู่บนโต๊ะเลยนะครับสองฝั่งนี่สิความสูงบ่คือกันสวิตช์จะมีความสูงอยู่ที่นะครับผมสวิตช์จะมีความสูงอยู่ที่ เมตร 20 เมตร 20 คือย่างเข้ามาอย่างเสียเลย เปิดประตูเข้ามาตบปั๊บนี่สิเป็นสวิตช์เลยระดับหน้าอกระดับมือเฮาพอดีนะครับนี่เป็นขนาดที่พอดีสำหรับสวิตช์ไฟ บ่แม่นว่าติดตำแหน่งใดก็ได้เด้อครับเด้อนะครับแต่ว่าความสูงสามารถลดหลั่นกันได้หรือว่าเพิ่มเติมกันได้ตามความสูงของ คนใช้งานหรือว่าตามความสูงของเจ้าของบ้านนั่นเอง นี่ประมาณนี้ มีอัปเดตงานกระเบื้องต่อไปกะสิ ฉาบเสร็จกะสิเดินฝ้าปูกระเบื้องนะครับผม มีของมาส่งแล้วนะครับ ปูนเขียว ปูนเขียวมาส่งตอนไหนนี่ครับ เอามาจากพุ่นบ่ มื้อเช้าขั้นได้เห็นนะ <laughs> นี่ ของที่มาส่งเพิ่มเติมจะมีปูนแดงปูนเขียวเป็นปูนฉาบนะครับแล้วก็มีกระเบื้องผมปู3สี จะมีสีดำสีขาวแล้วก็สีออกนวลๆให้มันได้ความรู้สึกหลายๆอันเนาะ3ห้อง3สีนี่สีดำ สาย dark แล้วก็สีขาว clean ตัวนี้สีขาว สีขาวแบบสะอาดสะอาดนิดจักหน่อยแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสีไข่ๆ หาบ่เห็นเนาะประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเชิงชายครับผมเชิงชายเป็นไม้ เขาเอิ้นมาหยังไม้เชิงชายหั่นล่ะมีความกว้างอยู่ที่ จักนิ้วเนาะ6นิ้วบ่ นี่6หรือ8เบิ่ง20 เซน 20 เซนนะครับแลนยาว เชิงชายจะเป็นต่อออกจากตัวนี้นะครับผมต่อออกจากชายหลังคาเป็นเชิงชายห้องลงมากะสิเพิ่มความสวยงามนะครับผม ตัวนี้ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าบ่ใส่ก็สิเป็นล้นๆแบบนี้เลย นะครับถ้าบ่ใส่ก็สิเป็นแบบนี้ถ้าใส่ก็สิแบบ สวยงามนะ เพราะว่าเรามีแฟลชชิ่งใส่ที่หลังอยู่แล้วนะครับโอ้สั่งอิฐมาแบบพอดีพอดีเลยเหลือหน่อยหนึ่ง <laughs> ค่อยๆสั่งมาเรื่อยๆอันนี้คืออัปเดตมื้อนี้ครับผมอัปเดตวันนี้จะเป็นงานฉาบกับงานไฟฟ้าเนาะงานฉาบกับงานไฟฟ้า แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งลืมนะครับลืมเรื่องตะแกรงกรงไก่นี่ตะแกรงกรงไก่เอาไว้เห็นอย่างเอาไว้นะครับผมถ้าเป็นงานมาตรฐานวสทวิศวกรรม สถาน นี่ เฮาจะใส่ตำแหน่งที่เกิดแรงเฉือนมากที่สุดนะครับผม มันจะเป็นแรงเฉือนแนวนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะแตกมุมขึ้นไปนี่ครับ45องศา แต่ขึ้นไปอย่างนี้นะครับผมเฮากับต้องทำการพาตะแกรงกรงไก่มาแปะไว้แล้วก็ตีตะปูยึดปึ๊บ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 นะครับแล้วก็ฉาบปูนเข้าไป ปูนก็จะบ่แตกนะครับผมในอนาคตปูนก็จะบ่แตกแต่ว่า แผ่นแรกเฮาลืมใส่ แผ่นนี้ลืมใส่นะครับผมถ้าเบิ่งว่ามันสิแตกต่างจากแผ่นอื่นบ่ข้างนอกกับข้างในเนาะ ถ้าเบิ่งว่าข้างในเฮาใส่ข้างนอกเฮาบ่ใส่มันจะแตกบ่ ตัวนี้ผมลืมซื้อมาแล้วแต่ว่าลืมเอามาให้ช่างช่างมันก็ลืมใส่คือกัน <laughs> เอา ตรงนี้ เอาอันตรงนู้นลายแอร์ครับผมลายแอร์กำลังจะ ผ่าลงมา เป็นช่องแอร์ เตรียมแง่แล้ว ท่อคนละขนาดบ่ครับ
ขนาดเดียว
มีท่อมิ่นกับท่อหุ่น ประมาณนั้นอันนี้คือเดินมารอเป็นบล็อกลอยของแอร์นะครับเฮาก็สิ ใส่บล็อกเข้าไปแล้วก็สิปิดฝาไว้ตอนสั่งแอร์มาก็มาเปิดฝาแล้วก็สามารถติดตั้งแอร์ได้เลยแต่ว่าตอนนี้เฮาสิติดแค่2ห้องนะครับผมเป็นห้องนี้สิติดแอร์ ห้องข้างห้องตรงกลางติดแอร์แล้วก็ห้องริมติดแอร์ ริมซ้าย จะติดแอร์ไว้แค่2ห้องเนาะ สำหรับนี่พอติดเสร็จมันจะเป็นแบบนี้นี่งานแอร์เห็นบ่ นี่ติดแอร์เอาไว้ติดแอร์ครับเดินสายมาไว้สายแอร์ก็จะเป็นสายเบอร์ 2.5 นะครับผมเบอร์ 2.5 หรือเบอร์ 4 ก็ได้ ตอนนี้ผมใส่เบอร์ 2.5 เพราะว่า BTU มันแค่ 12,000 กับ 9,000 นะครับสามารถใช้สายไฟเบอร์ 2.5 ได้ ขนาดของกระแสไฟฟ้า บ่ตัดนะครับนะ ห้องนี้ เพิ่มเติมก็จะมีโคมที่แตกต่างจากห้องอื่นคือผมใส่ดาวไลท์ไปด้วย4ตัว นะครับ1 2 3 4แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นโคมซาลาเปา เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ50เซน ประมาณนี้ โอ้โคมซาลาเปานะครับผมเราสามารถสั่งได้ใน Shopee เด้อถ้าเราไปอยู่ในดูโฮมนี่นะครับผมราคานี่ไปกันคนละเรื่องเลยนะครับผมไปเช็คราคาอยู่ดูโฮมครับไอโคม 1,200 ครับผม1โคม 1,200 ถ้ามาสั่งใน Shopee นะครับตกโคมละประมาณ500ได้โค้ดส่วนลดอีกนิดหน่อย400กว่าบาทนะครับผม ถ้าซื้อ 1,200 ได้1โคมอยู่ดูโฮมนะครับถ้าซื้อใน Shopee ได้3โคมเนี่ยนะครับได้3โคมใน Shopee นะครับเหมือนกันเลยสเปคเดียวกันเป็นไฟ3สีเดี๋ยวถามมาเบิ่งว่าตอนติดตั้งแล้วจะเป็นจังไดนะครับผม ตัวนี้ผมรื้อมาไว้นี่จะเอาไว้ใส่กันแดดได้นี่ให้ลุงเพิ่นรื้อมาไว้ให้เดี๋ยวจะเอาขึ้นยิงใส่นั่น ให้มันเสร็จก่อน จะเอาขึ้นมายิงใส่นี่ ยิงใส่บนนี้ให้มันเป็นเสาหูดเพราะว่าประตู ผมซื้อประตูมาคือประตูมันเป็นประตูที่โดนแดดไม่ได้กันน้ำแต่ไม่กันแดดนะครับถ้าถือแดดแล้วมันจะโกง ก็เลยจำเป็นต้องได้เอาผ้าใบมากันแสงตรงนี้ไว้ตอนนี้แสงประมาณบ่าย 3-4 โมงเย็นจะสาดเข้านี่เลยเต็มๆเลย เฮาก็สิดึงมาไว้ประมาณสัก เอาแต่วิดหัวคนพอดีนะครับผมสูงประมาณ2เมตรประมาณนี้ สูงประมาณ2เมตรก็พอ กันสาดเขาเอิ้นกันสาด ประมาณนี้ เอาอัปเดตกันไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะโดยรวมคนที่ติดตามกันมานะครับ จะฮู้ว่าการเฮ็ดงานเป็นจั่งใดแน่แล้วฮอดไสแล้วนะครับผมแล้วก็มีการอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆสำหรับคนที่อยากสร้างบ้านในงบประมาณนะครับผมบ่เกินนะครับบ่เกินผู้ใดอยากเบิ่งบ่เกิน 200,000 ให้ไปเบิ่งต่อจาก EP เก่าเอ้ยหลังจาก EP เก่าลงไปผู้ใดเบิ่งก่อนหน้านั้นเกินหมดนะครับ <laughs> มันก็ใหญ่นะครับผมมันก็ใหญ่เนาะประมาณนี้ก็ขอบคุณพี่ช่างนะครับผมตั้งใจเฮ็ดงานกันแฮงนะครับหยุดแค่วันแม่เองมือสองมือนะครับแล้วก็มาลุยงานกันต่อฟ้าวเฮ็ดฟ้าวไปรับงานใหม่คือกันสำหรับพี่ช่างเฮานะครับผมก็เป็นช่างที่มีฝีมือนะครับผมเป็นช่างที่มีฝีมืออยู่ในหมู่บ้านนี่แหละมาเฮ็ดซอย มาในราคาที่แบบว่าราคาขอกันเด้นี่บ่แม่นราคามาตรฐานเพิ่นเด้ถ้าราคามาตรฐานเพิ่นจะแพงกว่านี้นะครับอันนี้คือราคาขอกันเฮาเฮ็ดให้ในราคาที่แบบว่าเพิ่นอยู่ได้เฮาอยู่ได้ก็พอบ่ได้เอากำไรกันหลายเนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนสิปิดคลิปนะครับผมขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนะครับผมของทีมงานชูโชคเนาะ 0621945698 ผู้ใดอยากขุดโคกหนองนานะครับผมอันนี้ผมมารีวิวบ้านซื่อๆนะครับเป็นบ้านตัวเองอยากรีวิวให้คนที่กำลังจะสร้างบ้านหรือว่าอยากเฮ็ดบ้านเองในราคาประหยัดต้องเฮ็ดอีหยังแหน่ขั้นตอนเป็นจังใดแหน่ถ้าเบิ่งคลิปเฮาตั้งแต่ EP 1 ถึง EP สุดท้ายนะครับก็สิได้ฮู้ขั้นตอนการเฮ็ดงานแล้วก็ฮู้เรื่องค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะครับเดี๋ยวรุ่นจะสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังอีกรอบนึงตอนที่ใกล้จะเสร็จพุ่นละตอนนี้เหลืองานฝ้าที่ผมบ่ทันได้ซื้อนอกนั้นก็ซื้อมาเบิดแล้วนะครับพอจะฮู้ค่าใช้จ่ายกลมๆแล้วเบิดจักบาทบ่รวมค่าแอร์เนาะประมาณนี้ฝากช่องทางการติดต่อนะครับผมเพจชูโชคทวีทรัพย์หรือว่า YouTube ที่ท่านกำลังเบิ่งนี่ล่ะชูโชคทวีทรัพย์เช่นกันเนาะประมาณนี้นะครับผมผู้ใดสนใจนะครับผมอยากเห็นหรือว่าอยากถามอิหยังสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้วันว่างๆสิตอบให้เนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็น EP ที่ 11 แล้ว 11 ตอนนะครับยืดยาวกันมานะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่นะครับเดี๋ยวสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยนึงนะครับในขั้นตอนต่อๆไป ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามเด้อ